ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงพูดเรื่องทานบารมีในตอนต่อไป ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการแสดงถึงทานที่ทรงจำแนกแสดงไว้โดยนัยยะต่างๆคือธรรมเทศนาแนวนี้เขาเรียกว่าเป็นอนุโลมเทศนา คือจะมองคนแล้วก็มองธรรม ธรรมะเหล่านั้นจะยักย้ายเปลี่ยนแปลงไป เหมาะสมแก่พื้นฐานของผู้ฟังในขณะนั้นๆ แต่ว่าเมื่อคนเหล่านั้นประพฤติปฏิบัติแล้วมันมีจุดบรรจบ ก็คือการลดของกิเลสและการเพิ่มขึ้นของธรรมะ ส่วนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของท่าน การปฏิบัติของท่านเป็นประการสำคัญ ทานอีกชุดหนึ่งแนวคล้ายคล้ายคลึงกัน ท่านเรียกว่าภริกะทาน คือหมายความว่าการบริจาควัตถุปัจจัยภายนอกทั้งหลาย ในตรงนี้ที่จริงมันก็มีความยิ่งความหย่อนอยู่ในตัวของมันนะนะ แม้เป็นการบริจาควัตถุภายนอกก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเรามีของอยู่สามระดับ ของหยาบของระดับกลางของระดับละเอียด ปัญหาว่าเราให้ของระดับไหนล่ะ ถ้าให้เราของของระดับหยาบๆคือเราเองก็ไม่บริโภคใช้สอย เขาก็จะเป็นทาสสถาน ท่านี้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรามองดูความรู้สึกต่อสิ่งที่เราให้ มันไม่ได้ขจัดโลภะอะไรมาก เพราะเราไม่ค่อยมีโลภะอยู่แล้ว เราก็ไม่ค่อย หวงหวงอะไร ขจัดตนีก็ไม่ได้ขจัดอะไรมาก แล้วคนที่เราให้เองก็ เราไม่รู้สึกประทับใจอะไรเท่าไหร่เราก็ให้ได้นะ ก็แสดงว่าความเปลี่ยนแปลงทางจิตนี่มันน้อย เราจึงพบว่าบางครั้งบางคราวมีสาธารณภัย มีการรับบริจาค พอเปิดขึ้นไปในถุงนี้เจอผ้าขาดบ้างผ้าเก่าบ้าง ก็คล้ายๆกับ รู้เสียทีหนึ่งมันรกเหลือเกินแล้ว ก็ได้โอกาสให้คนอื่นเอาไปทิ้งให้ นั่นก็แสดงว่าแนวนี้เป็นธาตุสถานมันหยาบหยาบ แล้วดูว่าโลภะโทสะโมหะมันลดไปได้นิดเดียวเอง แนวหนึ่งถ้าเราให้ของระดับที่เราบริโภคใช้สอยที่ท่านเรียกว่าสหายทาน คือหมายความว่าเราเองก็บริโภคใช้สอย นะแล้วก็เลี้ยงดูเพื่อนฝูงได้เนี่ย ก็แสดงว่าโลภโกรธหลงมันลดลงไป มากกว่าเดิม ทานนี้ก็มีผลมีอานิสงส์มากเพราะการกำหนดผลอานิสงส์นี้กำหนดด้วยการลดของกิเลสและการเพิ่มขึ้นของธรรมะ ทีนี้บางทีนี่ของมันประณีตเหลือเกิน แม้เราเองก็ไม่ค่อยบริโภคใช้สอยคือรู้สึกหวง รู้สึกเสียดาย แต่เมื่อเกิดพลังศรัทธาอย่างแรงกล้าเกิดเคารพแรงกล้าเกิดภักดีแรงกล้าเกิด เห็นผลอานิสงส์แรงกล้าเราก็ให้ไปเลย นี่ก็แสดงว่าตรงเนี้ย สามีทานคือทานที่ให้แก่ผู้ใหญ่ หรือ เราชนะกิเลสได้เด็ดขาด หมายความเราเป็นนายเหนือกิเลสเหนือความโลภความโกรธความหลง แนวตรงนี้ถ้าหากว่าของนั้นมันมีอย่างเดียว ต้องจะพูดอีกเรื่องหนึ่งว่า ปัจจัยหรือสิ่งที่เรามาให้เนี่ยมันบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ ให้ลองดูตัวอย่าง ที่ที่ค่อนข้างคุ้นๆหูนะคือจุเลกสาดก ที่สองคนผัวเมียมีผ้านุ่งกันคนละผืนแล้วก็มีผ้าห่มผืนเดียวกัน เวลาออกนอกบ้านก็ต้องเปลี่ยนกันออก เพราะใช้ผ้าห่มผืนเดียวกัน แล้วก็ทั้งสองคนก็มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า ก็ผลัดเวรกันมาฟังธรรม มาเดินท่านจุเลกสาดกคือสามีเนี่ยมาฟังเมียก็เฝ้าบ้าน มันเกิดประทับใจเกิดดื่มด่ำเกิดเลื่อมใสขึ้นมาอย่างแรงแต่ไม่มีอะไรจะบูชาเลย ก็เห็นแต่ผ้าห่มผืนเดียวแล้วก็ค่อนข้างเก่านะ แต่ก็นึกเป็นห่วงว่าภรรยาก็จะคิดยังไงก็ไม่รู้ แล้วตัวเองก็จะเกิดหนาวขึ้นมาได้ทำยังไงมันก็เป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงภรรยาแล้วก็เสียดายผ้านะฮะก็สู้กันไปสู้กันมาสู้กันมาสู้กันไปจะตัดสินใจเด็ดขาดเมื่อตอนใกล้รุ่ง แล้วก็ตะโกนขึ้นมาด้วยเสียงดังๆว่าชิตังเมชิตังเมแปลว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว พระเจ้าปัสเสนทิโกศลกลับมาจากปราบปรามปัจจุปัจจันชนบทแวะเข้ามาฟังธรรมในสำนักพระพุทธเจ้า ก็เรียกมาสอบถามทราบความทรงชื่นชมการอนุโมทนาก็มอบ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆอย่างละแปดให้แก่ท่าน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าผลมันมาแรง มาเร็วแต่ว่าน้อย เพราะอะไรเพราะว่าการตัดสินใจของท่านเนี่ยมันพลังของธรรมะมันอ่อนไปแล้ว ตัดสินใจได้เมื่อยามสุดท้าย กิเลสก็ตอนนั้นก็อ่อนไปแล้ว ก็เรียกว่ารบกันสะบักสะบอมเหมือนกับมวยปล้ำเนี่ยปล้ำเนี่ยจนน่วมแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นบุญเป็นกุศลพิเศษ เพราะทานในลักษณะวัตถุทานบางทีเนี่ยที่เราพูดถึงทานบางอย่างที่ให้ผลเป็นทิฏฐธรรม คือหมายความว่าพลิกวิถีชีวิตคนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย ในสมัยพุทธกาลก็มีประมาณสัก สักหกคนนะนะ แต่ว่าวัตถุที่ท่านเอามาบริจาคเนี่ยมันเป็นของเท่านั้นแหละ คือท่านมีทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วก็มีเท่านั้นเนี่ย ตรงนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นสามีทานไปทำไปนะ นายจุเลกสาดกนี่ก็หนึ่งแหละ แล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งมันค่อนข้างอัศจรรย์นะเราจะมองเป็นแนววิทยาศาสตร์ก็คง พูดยากแต่ว่ามันก็เป็นอจินไตยในรูปของกรรมวิปากวิสัย คือวิสัยของผลแห่งกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรา เราเข้าใจไม่ได้ คือใจความโดยสรุปว่านายปุณณธาตุเนี่ย เป็นทาสของท่านราชกะเศรษฐี แล้วก็ท่านไปไถนา แล้วก็พบกับพระสารีบุตร ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆนะฮะ ท่านก็เห็นข้าวก็ ดีใจแต่ไม่มีอะไรถวายก็ไถนาอยู่ ก็ไปตัดกิ่งไม้แล้วเข้าใจว่าเป็นไม้พวกอะไรสะเดาเนี่ยนะ ก็เป็นไม้ชำระฟันให้ พระสารีบุตรรับแล้วก็เดินเลยไปทางบ้านของท่าน ปัญญาก็เอาอาหารซึ่งเตรียมมาให้สามีรับประทานมาให้ ถวายพระเถระ ก็ตกลงว่าสามีนี่ถวายมาชำระฟันปัญญาถวายอาหารที่เตรียมให้สามี นายปุณณะก็ถวายแล้วก็นอนหลับไป ปัญญาก็ต้องกลับไปหุงข้าวใหม่ ก็เสียเวลาไปหน่อย ก็เมื่อเดินกลับมาก็ตะโกนบอกสามีแต่ไกลนะว่าให้ทำใจให้สบาย เดี๋ยวเดี๋ยวโมโหหิวมันจะเกิดทำให้ทานมันเศร้าหมองไป สามีพอทราบข่าวดีใจมากว่าวันเนี้ย เวลาเรามีของจะให้ไม่มีผู้ที่จะรับมีผู้ที่จะรับเราไม่มีของที่จะให้ วันนี้ทั้งสองคนก็มีของที่จะให้แล้วก็มีผู้ที่จะรับ เสร็จแล้วกินอาหารมันก็เพลียนะ หลับไป ตื่นขึ้นมาถึงก็มูลไถเฉพาะที่ท่านไถนะกลายเป็นทองคำ ไอ้ตัวเนี้ยวิทยาศาสตร์จะพูดยากแล้ว แต่ว่าเรื่อง กรรมวิปากวิสัยเป็นพวกอจินไตยนะฮะสามข้อเนี่ยข้อหนึ่งก็คือข้อนี้ เป็นเรื่องที่เราอธิบายยากแล้วก็ไม่ใช่มีจุดเดียวนะมีหลายจุด เราก็ไม่มีคนที่ทำบุญได้ขนาดนั้นมาเป็นเครื่องมือในการสอบถามเทียบเคียง ก็เชื่อเอาไว้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะ เพราะอะไรเพราะความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านปุณณะในการต่อมาท่านก็เป็นเศรษฐีก็เรียกปุณณะเศรษฐี ราชคฤหะมอบให้ทั้งหมดเลยก็ถือไม่ใช่สมบัติของท่าน มันเกิดด้วยบุญของเขา แล้วก็ลูกสาวของท่านก็เป็นมหาอุบาสิกาที่เด่นดังชื่อนางอุตรา แล้วก็นำนางสิริมาซึ่งเป็นน้องสาวของหมอชีวชีวกกุมารภัจเข้ามา เป็นอุบาสิกาในพุทธศาสนา แล้วก็เป็นอุบาสิกาที่รับยกย่องในด้านเจริญเมตตาภาวนาได้สูงส่ง อันนี้ก็คือทานเราจะเห็นว่าทานในแนวเนี้ยถ้ามันมันระดับก็สัมปทาคุณก็เรียกว่าสัมปทาคุณ แต่ตามปกติมันเจอยากนะฮะการลงตัวเนี่ยมันมันหายาก คือหนึ่งก็เรียกว่าวัตถุสัมปทาคือผู้รับอ่ะ เป็นพระอนาคามีหรือพระอรหันต์มีสองประเภทเท่านั้นนะ แล้วก็สองปัจจยสัมปทาคือของที่เรานำมาบริจาคนั้นเป็นของที่ได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่มีปัญหา ทุกขั้นตอนของการแสวงหาการได้มาการครอบครอง แล้วก็เจตนาสัมปทาเจตนาทั้งสามช่วงก่อนให้ขณะให้หลังจากให้เนี่ย มันประกอบด้วยกุศลและเจตนา ไม่มีเขาเรียกมัจเฉรจิตคือจิตที่สนีมันเกิดขึ้นวูบสองวูบสามวูบเนี่ยมันไม่มันไม่ไม่มีเลยนะมันมีแต่ปีติปราโมทย์หลังจากให้ไปแล้ว แล้วคุณาติเรกสัมปทาคือผู้รับ เป็นผู้ที่ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆแล้วเราก็ถวายกับท่านเป็นคนแรก เพราะในการลงตัวอย่างเงี้ยมันลงตัวยาก คนจึงมีแค่หกรายเท่านั้นเอง แล้วเราก็ไม่มีตัวอย่างที่จะพิสูจน์ทดสอบนะ ว่าไม่เป็นไปได้จริงไหม เพราะว่าในปัจจุบันเราไม่รู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์แล้วใครจะเป็นพระอรหันต์แล้วท่านออกจากนิโรธสมาบัติเมื่อไหร่แล้วใครถวายองค์ประกอบอย่างอื่นเป็นยังไงเนี่ย ตัวนี้ก็ฟังเอาไว้ ว่าเป็นความอัศจรรย์ ของบุญญาธิการ ไม่มีคำตอบนะบางเรื่องเนี่ยเราตอบไม่ได้เลย อาตมาเคยพบคนคนหนึ่ง ทุกวันจะตายแล้วยังไม่รู้มันนานแล้วฮะทบมาซบมาสามสิบกว่าปีแล้ว ก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่า แกบอกว่ามีพระพุทธรูปมาเข้าฝันให้ช่วยไป ซ่อมแซมหลังคาให้ท่านหน่อยเพราะว่าเวลาฝนตกรั่วแล้วท่านก็เปียกหมด แต่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เล่าให้ฟังกันสองคน บอกเออเราก็ยากจนอยู่แต่พระท่านก็มาหาให้เสียวใช้ช่วยท่าน เพราะฉะนั้นก็ขายทรัพย์สินเงินทองแหวนสร้อยอะไรต่างๆของเก่าๆแล้วก็ชวนญาติพี่น้องไปทำกันจนสำเร็จ มันไม่ใช่ดลบันดาลหรอกแต่มันเป็นเรื่องที่แปลกว่า สองคนตายายมันก็ขายข้าวสารทีละลิตรทีละถังทีละอะไรนี่นะอย่างมาก คนมันแห่กันมาซื้อที่บ้านแก จนขายเป็นตันๆกันเลยนะ รับเข้า รับข้าวสาร จนถึงก็ส่งออกนอกรวยมากตอนนั้นมาพบเขาเนี่ยเขา กำลังจะสร้างเจดีย์ที่วัดไหนเลยเนี่ย ถามว่าโยมทำบุญมากๆอย่างนี้ไม่กลัวเหรอ แกบอกไม่ต้องกลัวหรอกท่านมาเองมาให้ทำเอง นั่นคือเป็นเรื่องที่ที่คนใช้ประสบการณ์ตรงของตัวเอง แล้วก็ยืนยัน ตามสิ่งที่ท่านเชื่อ เพราะเรื่องเหล่านี้คนจะต้องทำเองนะฮะต้องทำเองแล้วสัมผัสเอง อธิบายแล้วก็จะฟังยากจะเข้าใจได้ยาก แต่ถ้าคนที่เคยทำ แล้วจะรู้สึกว่าก็ธรรมดาก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะนี้จึงมีความเข้มแข็งในการที่จะสงเคราะห์อนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลกับบุคคลอื่นบำเพ็ญกุศลสาธารณะไปเรื่อยๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็แนวบูชาบุคคลที่ควรแก่การบูชา ประการต่อไปนั้นเขาเรียกว่าอัจฉติกฐานพวกนี้ทำยากหน่อยเป็นฐานะอุปบารมีทำยาก ถ้าเจตนาให้จริงๆนะฮะ ก็หมายความว่าเป็นทานภายในได้แก่ให้บุตรธิดาบริจาคโลหิตหรือว่าช่วยชีวิตบุคคลอื่นหรือว่าเสียสละอะไรได้ตับไตต่างๆที่มันมันมันเสียสละได้เนี่ย ดวงตาเป็นต้นพวกนี้เป็นทานที่ให้ยาก เพราะว่าคนที่เราสิ่งหรือคนที่เราให้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คืออวัยวะส่วนตัวเรา ส่วนหนึ่งก็คือบุตรธิดาภรรยาสามีนี่มันมันหายากนะ คนที่ทำได้จริงๆแล้วจิตใจจะต้องเด็ดเดี่ยวและในแง่สังคมเนี่ยค่อนข้างอยู่ลำบากด้วย เพราะสังคมเขาจะไม่เข้าถึงชีวิตระดับอุดมการณ์อย่างนั้น เลยจะโจมตีจะใส่ร้ายแล้วก็ปัญหาว่าคนที่เราให้เขานี่พื้นฐานความคิดมันทันกันหรือเปล่าล่ะ มันได้เหมือนกันหาชาลีกับพระนางมัตสี เราเห็นว่าการหาชาลีพระนางมัตสีนี่พอพระเวสสันดรอธิบายเหตุผลให้ฟังแล้วเธอเข้าใจทันทีได้ แล้วก็ชื่นชมกับการกระทำของพระเวสสันดร แต่คนนอกมันก็ไปโกรธเกลียดแทนนะฮะแต่ที่จริงทั้งหมดเนี่ยเขารู้เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าท่านเหล่านี้บำเพ็ญบารมีตามหลังกันมา พูดจากันรู้เรื่องนะฮะเหมือนกับคนเรียนหนังสือระดับใกล้เคียงกันเนี่ยพูดจากันรู้เรื่อง แต่ถ้าพื้นฐานมันห่างกันไกลมันก็พูดกันยากนะ เพราะฉะนั้นอัจฉติกทานเนี่ยจึง ที่เราเคยสังเกตกัน ถ้าที่รู้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะสมมติว่าให้ไตอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการตรวจสอบว่า อวัยวะเนี่ยเขาเข้ากันเขาปฏิเสธหรือเปล่ากลุ่มเดียวกันหรือเปล่าส่วนมากก็อยู่ในแวดวงของความเป็นพี่เป็นน้อง เป็นการให้ด้วยความรัก ความผูกพัน ฉันพี่ฉันน้องฉันพ่อแม่ลูกอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ แต่ก็จิตใจไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ คนเหล่านี้ที่ทำได้เนี่ย แต่ถ้าจัดเป็นทานแล้วก็เรียกว่าทานะอุปบารมี ทานที่ค่อนข้างสูง ทีนี้ในในการให้เนี่ยพวกการให้วัตถุทั้งหลายเนี่ยมันก็มีอยู่สองแนว ตัวนี้ก็เจอบ่อยนะฮะ เจอบ่อยที่มีการถามกันบ่อยบาลีท่านเรียกว่าสาหัตติกทานคือทานที่เราให้เองเราบริจาคด้วยมือของเราเอง ตัวนี้มันก็มองไปที่ตัวสิ่งที่เราให้เจตนาในการให้แล้วก็บุคคลผู้รับ ก็ถ้ามันดีหมดนะฮะผลอานิสงส์ก็มาก แต่ว่าโดยโครงสร้างจริงๆแล้วเนี่ย พระเจ้าทรงแสดงว่าทักษิณาบางอย่างไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย คือแต่ละฝ่ายก็ไม่มีศีลไม่มีกัลยาณธรรมอะไรทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับแต่ทรงใช้คำว่าทายกปฏิคาหกซึ่งตัวนี้น่าทำความเข้าใจ เกิดมาเองมีความรู้สึกมานานตั้งแต่บวชมาไม่กี่พรรษาแล้วก็ชอบอ่านชอบศึกษาค้นคว้ามาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นน่ะนะ คือเรามีความรู้สึกว่าสังคมไทยเนี่ยมันคล้ายๆกับกลบเกลื่อนอะไรไว้บางอย่าง อธิบายธรรมะแบบค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทายกกับปฏิคาหกเขาแปลว่าผู้ให้นะทายกแปลว่าผู้ให้ ปฏิคาหกแปลว่าผู้รับ แต่ว่าในสังคมไทยเนี่ยมองว่าพระก็คือปฏิคาหกชาวบ้านก็คือทายกมันคนละเรื่องเลยนะ นี่ก็แสดงว่ามันมีการเห็นแก่ตัวของพวกอธิบาย คือพูดแต่จะเอาพูดแต่จะได้ไม่ได้พูดคิดจะให้คนอื่นบ้าง เพราะฉะนั้นโดยภาคปฏิบัติเนี่ยของศาสนามันเป็นมันเป็นเรียกกรรมวาทีคือกล่าวเรื่องกรรม เจตนาเป็นเครื่องให้เรียกว่าทานนะที่พูดเอาวันก่อนนะ เพราะงั้นคนที่ทำหน้าที่ให้ใครก็ตามทำหน้าที่ให้ คนนั้นก็ชื่อว่าทายกในขณะขณะนั้นแปลว่าผู้ให้ และใครก็ตามทำหน้าที่รับในขณะนั้นคนนั้นก็เป็นปฏิคาหกในขณะนั้น มันก็เป็นกิริยาปฏิกิริยา เพราะในการให้ตรงนั้นพระอาจจะให้ก็ได้ตรงนั้นพระก็เป็นทายกชาวบ้านก็เป็นปฏิคาหกต่อมาชาวบ้านให้พระชาวบ้านก็เป็นปฏิคาไอ้ทายกพระก็เป็นปฏิคาหกก็แสดงว่าไม่ใช่ตำแหน่งนะไม่ใช่สถานะคนเป็นกรรมเป็นกิริยาอาการที่แสดงออกมา ในแนวหนึ่งที่อาตมายังรู้สึกว่า มันชักจะผูกขาดมากไปหน่อยและโอรัดเอาเปรียบสังคมมากไปหน่อยนะ คือกตัญญูกตเวทีกับบุปการีที่พระเจ้าทรงแสดงว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากให้เราสังเกตนะเราอธิบายเป็นผู้ใหญ่หมดเลย เป็นผู้ใหญ่บุปการีที่ผู้น้อยจะต้องกตัญญูกตเวทีหมดเลย แต่ตรงนี้ที่จริงไม่เป็นกิริยา บุปการีแปลว่าผู้ทำอุปการะก่อน กตัญญูกตเวทีแปลว่าผู้รู้อุปการะที่ท่านทำต่อตนแล้วก็ตอบทำตอบแทนท่าน เพราะเมื่อกันแน่ตัวนี้มันก็เหมือนกันนะ สมมติว่าในกรณีหนึ่งญาติโยมมีช่วยพระ ตรงนั้นญาติโยมก็เป็นบุปการีของพระต่อมาพระช่วยโยมพระก็เป็นบุปการีของโยม ตัวอย่างที่ชัดเจนเนี่ยคือเรื่องพระพุทธเจ้าเสด็จไปพบราธพราหมณ์ ท่านต้องการจะบวชเป็นแต่ว่าพราหมณ์แก่แล้วก็ใครก็ไม่ยอมบวชให้ พระเจ้าเสด็จไป ทำทีคล้ายๆกับเยี่ยมเยือน พระสารีบุตรก็โดยเสด็จไปด้วย คือราธพราหมณ์พระเจ้าก็รับสั่งคุยด้วยนะท่านก็เล่าให้ฟัง พระเจ้าก็หันมาถามพระภิกษุทั้งหลายว่าใครนึกถึงอุปการะของพราหมณ์นี้บ้างไหม ได้บ้างไหม พระสารีบุตรบอกว่าข้าพระองค์ระลึกได้นะคราวหนึ่งข้าพระองค์ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์พราหมณ์ได้ถวายอาหารทัพพีหนึ่งแก่ข้าพระองค์ พระเจ้าก็รับสั่ง ให้พระสารีบุตรว่าตอบแทนบุญคุณของบุปการีอย่างเงี้ยได้ไหม สารีบุตรก็เลยก็รับเป็นอุปัชฌาย์บวชให้และพระราธะก็บรรลุมรรคผลเป็นพระในตอนหลังเราเห็นว่าตอนนี้พระราธะพราหมณ์ก็เป็นบุปการีของพระสารีบุตรในกรณีที่ให้อาหารหนึ่งทัพพี พระสารีบุตรก็สำนึกคุณแล้วก็ทดแทนท่านก็เป็นกตัญญูกตเวที เพราะฉะนั้นสังคมเนี่ยมันมีการให้มีการรับมีการได้มีการเสีย แล้วก็เราก็เอามาอธิบายแบบ ปิดบังซ่อนเงื่อนคือแสดงความเห็นแก่ตัวของผู้อธิบายนะใครอธิบายก็ตามนะ แสดงเห็นแก่ตัว พระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้คำอย่างนั้นไม่ได้กำหนดที่ตัวคนนะ ไม่ได้กำหนดที่ตัวคน แต่กำหนดที่การกระทำในแต่ละขณะดีก็เพราะการกระทำชั่วก็เพราะการกระทำถูกก็เพราะการกระทำผิดก็เพราะการกระทำ ก็หมายความว่า ทุกข้อเนี่ยคนเป็นได้ ด้วยการกระทำของคนเหล่านั้น ดังนั้นในกรณีของการให้ทานเนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงหนึ่งเนี่ย สมมติว่าพระไปบิณฑบาตโยมก็เป็นบุพการีของพระ พระก็ต้องกตัญญูกตเวทีต่อโยม แล้วก็ยังมีโครงสร้างอีกโครงหนึ่งพระเจ้าทรงแสดงเรื่องสังคหะ ว่าภิกษุทั้งหลาย ทายกนั้นมีอุปการะต่อเธอ โดยการทนุบำรุงด้วยจตุปัจจัยทั้งสี่ นะพวกเธอก็ต้องสำนึกกตัญญูกตเวทีสำนึกอุปการะคุณของทายกก็สงเคราะห์ชาวบ้านด้วยธรรมทาน เห็นไหมว่าพระก็ต้องกตัญญูต่อชาวบ้านชาวบ้านเองก็ต้องกตัญญูต่อพระตามสมควรแก่กรณี ไม่ใช่ว่าให้คนกลุ่มหนึ่งผูกขาดความเป็นบุพการี วันเกิดผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ต้องไปถ่ายให้สักการะวันเกิดผู้น้อยผู้น้อยก็ต้องไปให้สักการะ แล้วก็ นึกดูทบทวนไปทบทวนมาเอ๊ะเราเคยได้รับอะไรจากผู้ใหญ่องค์นี้บ้างท่านนี้บ้างก็ไม่เห็นมี แล้วก็เรียกร้องความกตัญญูกตเวทีความสำนึกคุณ นะถ้าไม่ทำก็เป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้มันก็พิกลนะนะ เพราะธรรมะเนี่ยที่พระเจ้าทรงสอนว่าธรรมันจเรสุจริตังนะนังรุจริตังจเร พึงประพฤติธรรมให้สุจริตอย่าประพฤติธรรมให้ทุจริต เพราะธรรมะมันเป็นสัจธรรมเอากันจริงๆตรงๆพระเจ้าว่าอย่างไงคืออย่างนั้น ไม่ใช่เป็นตำแหน่งผูกขาดว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะต้องเป็นบุปการีตลอด มันมีบางช่วงบางตอนที่ลูกเป็นบุปการี ศิษย์เป็นบุปการี ก็ดูซิว่าใครทำอุปการะอะไรแก่ใครอย่างไรมันไม่ใช่เป็นตำแหน่งผูกขาดนะ เป็นการ ปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่าเป็นกรรมวาทีตามหลักของพระพุทธศาสนา ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี